โยมยายก็ไม่ค่อยเข้าใจ กราบนมัสการพระอาจารย์กราบนมัสการท่านเณร กราบ ลูกชีด้วยนะเจ้าค่ะ ค่ะ นี้เจ้าค่ะ ไหนใครเคยมาเจอโยมยายบ้างแล้วยกมือค่ะ โอ้โห กี่ท่านคะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15เกือบ20จาก5ท่านเณรเจ้าค่ะ ครับผม ท่านเณรน้อยทำอะไรอยู่ ท่านเณร ยายอยากรู้ว่าเมื่อกี้หลวงพ่อบอกให้ยืน ท่านเณรนั่ง หลวงพ่อบอกให้นั่งท่านเณรยืนคืออย่างไร อะไรนะเจ้าคะ อ๋อให้สลับกันเพราะฉะนั้นตอนนี้โยมยายขอให้ทำไม่สลับกันนะลูกเพราะว่า ในเรื่องปกติของโลก บอกยืนก็ยืนบอกนั่งก็นั่งโอเคนะ กราบนมัสการเจ้าค่ะกราบอนุโมทนาในแล้วก็ถ้าโยมยายบอกว่าไม่ให้เล่นกัน เล่นไหม ไม่เล่นนะเจ้าค่ะชีวิตไหนอายุน้อยสุดเท่าไหร่ลูกกี่ขวบ8 ขวบแล้วนะเจ้าค่ะ8 ขวบแล้วอ่ะ เดี๋ยวเสียงดังเสียงดังโยมยาย ใครเสียงดังเมื่อกี้ใครพูดเยอะยกมือ